สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน
เดี๋ยวหินลงอีกอยู่
ปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดัง
หินไหม สิเดี๋ยวหินลงอีกอยู่ หินใส่หน้าทั้งจักอยู่จักกัน3-4รถอยู่
ๆนะคะ อันนี้จักรถแล้วนี่ปู่คะ
มันจะนี่จัง20ที่แรกเป็น11รถบัดนี้มันเป็น12รถ
ค่ะ เป็นเต็มเต็มแล้วแต่ว่าปู่สิ
เป็น 23รถแล้วบ่
23รถปู่สิเอาหินมาใส่อีกมั้ยคะนี่
เอาหินใส่อีกจักนี่ล่ะจัก3-4รถนี่ล่ะ
เออครับปู่จ้ะจ้ะ
ใช่ดิ 10ล้อ10ล้อคันละพันกว่าบ่นี่
หินน่ะ
ล้อ
เออค่ะ
10 ล้อจะเป็นหินมันจะแพง
จ้ะจ้ะปู่
แต่เป็นหินจะแพงคันละ1,500เพิ่นว่า
โอ้
แต่หินแพงอยู่
หินนี่เกตนะบ่ครับ 1,500บ่เกต
เกตบ่แล้วกูเท่รถเกตมีจังหากจ้างเพิ่นจังหากรถเกต้
โอ ค่ะแต่ว่าดินนี่ปูพ่อหรือบ่นี่หรือสิเอาอีกนี่คะนี่
ดินก็สิพอแล้วล่ะกันแม่นนั่นก็สิแม่นเอาหิน
ดินพอแล้วมีแต่หินนี่วะปู
เอาหิน
อ๋อค่ะค่ะ
เอาหินบัดนี้
ค่ะ
เอาเป็นหิน
อ๋อบัดนี้ก็สิเป็นหินเนาะค่ะ
เอาเป็นหิน
ปูแล้วเอาดินเรา
ไปเดินไปพุ่นก็ได้ไปเบิ่งศาลปู่นำมองสิเฮ็ดเลย
23 รถ ครับปู
ไปล่ะเกิดมาพร้อมกันบ่พอไหว
เราเกินอยู่
ไปทางนั้นพอไหว
พี่น้องค่ะ อันนี้ปูเกตเรียบร้อยแล้ว
พอเที่ยวเราไทยทั้งหลังกันสิเห็นกัน
ค่ะปลูกต้นไม้แล้วต้นน่ะปู ปลูกต้นไม้แล้ว
ปลูกปูยังจ้างเพิ่นมาปลูกไว้หั่นเด้
อ๋อจ้างเพิ่นมาปลูก
ต้นวาสนาไปยัง
ต้นวาสนา
ศาลปู่ มองสิเฮ็ดพุ่นละนี่ล่ะว่าสิเฮ็ดนี่ละ
ค่ะ อ๋อ
ตั้ง
ดินพอแล้วดินนี่พอแล้วนะปูเนาะ
เขาเพิ่นก็ลงหั่นล่ะบ่ทันได้นั่นอยู่ ฮะ
ดินพอแล้วเหลือแต่หิน
เดี๋ยวจะหินเอาหินไป
หินรถละ 1,500
มาทั้งอีกก็ ดินพอแล้วเอาซ้ำนี่แหละดิน
หินนี่ปูกะว่าสิเอาจากรถค่ะปู
ขอเป็นนิมิตฝันเอาปู่นำเพิ่นงวดนี้ก็ได้แต่ว่ามื้อคืนก็ฝันแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
มื้อคืนนิมิตฝันแล้ว
อืม
บ่ได้จุดธูป
ค่ะ
บ่ได้จุดธูปงวดนี้
ค่ะ
ขอเป็นนิมิตฝันนี่ล่ะเพิ่นก็ให้อยู่
เออค่ะ
ในมื้อคืนนี่ล่ะฝันสดๆร้อนๆเลยมื้อคืนนี่
จ้าปู
พอดีกับโยมเข้ามา
โอ้ค่ะค่ะ
ฝันเห็นอีพ่อไหม
โอ้เห็นอีพ่ออีกแล้ว
ผู้พ่อมาหาบัดนี้
จ้า เอาได้ยินข่าวว่าปูแล้วก็ฝันดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อดินนี่พอแล้วปูแล้วมาแต่ว่าเหลือหินรถละ1,500เด้อพี่น้องค่ะ
พ่อไว้ได้กล่องมาพอดีพ่อสิหันโยมขึ้นมาก่อน
จ้า ค่ะ
ขึ้นมาก่อน เพิ่นได้กล่องมา ยกสูงก็ได้อยู่ของโยมก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
ของพ่อสบายอยู่
ปูคะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่ ครับ
เจริญพรเจริญพร
มื้อนี้ได้ยินข่าวปู
เมื่อคืนฝันอยู่
ฝันดีบ่คะปู ค่ะ
เมื่อคืนมีนิมิตฝันเพิ่มเด้อ
ค่ะ
อืม
เอาอันนี้เก่าอันนี้เก่าคือโยมพ่อท่านได้เขามาเห็นเนาะนี่เนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นอันเก่าปู
อันเก่าวันต่องวดเนาะปู่เนาะ
อันที่ลงหวดเมื่อกี้เนาะ อันลงหวดที่ผ่านมาน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ละมีปากกาบ่ปูสิชี้บอกให้เบิ่ง
ค่ะ
จดเอาไว้นะ
ชี้บอกให้เบิ่งปากกา
ค่ะ
พอจะไปได้ปลั๊กไฟเปิดปลั๊กไฟกันไหมเปิดปลั๊กไฟคมเขาเลยปลั๊กไฟ มืดจังหน่อย ปากกาเดี๋ยวปู่สิเว้านั่นผู้ฟังเนาะคือตัวเลขเขาเนาะ
จ้า ค่ะ
ครับผม
อันนี้ขีดเครื่องนี่
อืม
อันขีดเครื่องนี่เป็นคลิปนึงอันนี้เลขธูปเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เลขธูป อันลงใต้นี่เป็นเลขโทรศัพท์ ผู้ฝัน ตอนที่แรกนี่บ่คือบ่ได้ฝันนะ
อืม
ทางช่องเขามาคือต่อหวดวันที่
อืม วันที่สี่บ่ปู่
จากหลังเลขออกแล้วก็
วันที่สามที่สี่
จากหลังเลขออกนี่เนี่ยเฮา
ครับ
ลงวันที่1นี่ไหม
อ๋อวันที่หนึ่ง
ครับ
เอาวันที่1 วันที่1เลขออกแม่นบ่ล่ะวันที่
อืม ครับ
ค่ะ
2นี่ลง19กับ16จุดธูปได้เด้
ค่ะ
ของงวด
ที่มีนั่นผู้ที่เว้าอัน
มี
เก่าก่อนผู้ฟังนะ
มีกุญแจนะครับ
โอ้ย้อนหลัง
อันโยมเพิ่นบ่ทันเข้ามา
อ๋อครับ ครับครับ
ก็เลยว่ามีเป็นนี่คนแก่อยู่นี่กับเจดีย์อยู่นี่
ครับ
พอสวัยบ้านนะ
ครับ
เป็นรูปคนแก่อยู่เนี่ย
ครับเป็นพวงกุญแจ
แล้วเป็นกุญแจไขทรัพย์พอสวัยบ้านนะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็เลยมาจับ3ตัวให้บัดนี้ที่แรกให้ไป2ตัวนี่119กับ16นี่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะปู่
บัดนี้เลยมาจับออกปู่เลยเห็นว่าเลข3ตัวนี่หมุนอยู่ในที่อัน เนี่ยหมุนอยู่ในท้องอัน
ช่องกลางๆ
กุญแจไขทรัพย์เนี่ย
ครับผม
มีเลข3ตัวมี4มี5มี0เนี่ยหมุนกันจักเพิ่นสิเอาตัวใดเข้านะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยบัดนี้ทั้งช่องเขามาปู่เลยมาจับให้ ขันมา4ก็สิมา149แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ขันมา5ก็สิมา159นี่แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ขันมา0ก็สิมา109นี่แม่นบ่
ครับแม่น
ค่ะ
ปู่บ่ได้หันหัวให้ตัวนี้
โอ้ยเนาะ
อืม
ปู่บ่ได้หันหัวให้แต่ว่าก็มี
เออบริหารหัวลง
FC ได้เด้
ครับได้
อยู่เยอรมันมื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาหาเ
ครับ
ค่ะ
พิ่นก็ได้เพิ่นหันหัวลงเพิ่นว่าเคยเว้าปู่ว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็ได้หันเอาเพิ่นก็ได้
แม่น
200,000 กว่าเพิ่นโทรมาทำบุญยามมื้อเช้านี่
อืมป้าด
ยินดีนำครับยินดีนำเพิ่นครับ
นี่เพิ่นได้ 200,000 กว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นหันหัวเอานี่ เดี๋ยวกา บัดนี้ปู่ก็เลยมาจับว่า1กับ7ตัวเดียวกัน
ครับ
ปู่ก็เลยมาจับบอกเป็น709
ครับ
แต่ว่า709มันก็บ่เข้าปู่ก็เลยมาจับออก2ตัว70เลยมาเข้าล่างเต็มๆเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
นี่เต็มๆล่างเลย70 เนี่ย
จ้า
นี่ล่ะถือว่าเลขปู่นี่เฮาขอนี่ถือว่าแม่นมากๆเลย
ค่ะ
แม่นครับแม่น
คันเฮากลับเป็นนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
ครับ
นี่เพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็กลับหัวเอานี่ตัวนี้
ค่ะ
9กลายเป็น6นี่เพิ่นก็เข้า106เลยนะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็ได้ ทั้งกรุงเทพก็ได้หลายอยู่
ค่ะปู่
อืมครับ
กรุงเทพก็ได้หลายแต่ว่าต่างประเทศเยอรมันเพิ่นโทรมามื้อเช้ามื้อวาน
ครับ
มื้อเช้าก็วานเพิ่นได้ แล้วก็ ลง YouTube บางทีเพิ่นก็เห็นอยู่ดอกเด้เนาะ
แม่นครับเห็น
ทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
อยู่ครับผมครับ
เพิ่นก็เห็นอยู่ดอกปู่เว้าบางทีก็ได้บัดนี้คลิป2เด้อบัดนี้จากเส้นขีดนี่คนละครึ่งอันนี้นี่
จ้า
ครับ
ปู่เลยฝันว่าจับโทรศัพท์
อืม
ก็เลยมาเข้า3ตัวโต๊ดนี่เด้
ครับ
ค่ะ
ปู่บอกว่าจับ3คู่นี่1 2 3นี่
ครับ
มันมีเลข10ตัวนี่ตัว3ตัวนี่ตัดออกนี่
ครับอันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของปู่เนาะครับเนาะ
แม่นหมายเลขโทรศัพท์ก็เลยมาเข้า3ตัวโต๊ดนี่
ครับผม
061นี่
ครับ
มันออก106แม่นบ่
ค่ะ
อันนี้ปู่ฝันว่าโทรศัพท์แตก
นั่นล่ะ อันนี้ฝันมาโทรศัพท์จับโทรศัพท์บ่แตกฝันมานอนอยู่จับโทรศัพท์เอ้า
อืม
เอ๊ะแต่ปกติก็โทรศัพท์ก็วางข้างเจ้าของอยู่แล้วนะ
อืมครับ
ก็ได้ว่าฉันได้จับก็เลยนั่นล่ะก็เลยเอามาเข้าตัวนี้
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าเอามาลงน้ำตัวนี้เป็นเข้าตัวนี้สามตัวโตดเนาะ
ครับผมครับ ครับผม
จ้า
อันนี้อันเก่าเนาะหลักฐานเก่าเนาะวันที่
ครับผมครับ
จ้า
1เนาะ
ครับ
จ้า
บัดนี้เอาอันใหม่บัดนี้
ครับ
ว่าแม่นอันใหม่อันต่อหวดนี่ปู่ได้มาอันคลิปที่3นี่มันบ่ทันได้ออกนี่
ครับ
ปู่มาให้594นี่
ค่ะ
กับปู่ฝันว่าเลขออก34เนี่ย
อืม ครับ
นี่ก็เลยบ่ทันได้ลงก็เลยบ่ทันออกปู่ก็เลยเอามาออกงวดนี้น
ครับอืม
อ๋อค่ะปู
ำก็เลยว่าสิเป็นนี่ล่ะคลิปเอางวดนี้เลยบัดนี้เด้อ
ครับ
นี่คลิปเขียนลงใหม่เลยนี่
จ้า จ้า
นี่ล่ะเอาจดเอาบัดนี้ <laughs> จดเอา
ค่ะปู
นี่แหละคลิป
บ่แม่นค่ะหนูมาแล้วหนูได้หวยพร้อมเลยค่ะ
ปูค่ะเปลี่ยนกันขนาดสิเอาสีนั่น
จดเอา
ค่ะปูสีแดง
นี่ล่ะ อันนี้เป็นเลขตามเลขเก่าเด้อนี่เด้อ
ตัวใดขอค่ะหลวงพี่
594 เดี๋ยวจังค่อยทายที่หลังก็ได้
594 ได้
บูจะเอาให้ ได้อยู่ แล้วก็มาฝันว่าเลขออกล่าง34นี่ปู่เลยมาฝันนี่บักโม่เลยว่าเอา30กันไปนำนะ
ค่ะ
ยอดกฐินเอาบ่
เอาค่ะปู
การยอดกฐินนี่เด้อเมื่อวานนี่ยอดกฐิน
อืม
ได้1,170,000เท่าไหร่ 2,000 บ่
2,000
2,557
77 บาท 70
77577ทั้งท้ายทั้งหน้าคือ117
อ๋อค่ะ
เป็นเลขตัวเดียวกัน
เอาข้างหน้ากับข้างท้าย
1กับ 7ตัวเดียวกันปู่เคยบอกเท่าไหร่
ค่ะ
แม่นละ1กับ7ตัวเดียวกัน เลขกฐินเลย
มียอดกฐิน
ผู้ใดมา
หมู่บ้านนี่ห้าเทียกันนั่นก็
เลขกฐินบ้านหลวงปู่มื้อนั้นก็คักแน่
จดเอานำก็ได้
117แม่นบ่ค่ะของ
ห้าเทียเคยเข่าเด้
ครับ
เคยเข่า เคยเข่าอยู่ แต่ก่อนผมว่าเคยเข่าอยู่เห็นเคยเข่าอยู่
1กับ7ตัวเดียวกัน
เพราะว่าก็มาตรงกันกับนิมิตผู้ฝันนี่เด้ผู้ไปทำงานเมียงนอกนี่
ค่ะ
ผู้ฝันว่า หัวหน้าให้โอ3คนนี่แต่ว่าบัดนี้ปู่เพิ่นบ่ให้อันนี้ บัดนี้ปู่เลยตีว่า3คนกับ3อยู่แล้วบัดนี้หัวหน้าเพิ่นเป็นเจ๊ก เจ๊กก็เลยตีเป็น7บัดนี้เพิ่นบ่ให้ปู่ผู้เดียวปู่ก็เลยตีว่าเป็น1เลยว่าเอา 3 1 7 3 7 1นี่
อืม
ค่ะปู
เนี่ยรอบนี่คือฝันต่อหวดนะ
จ้าปู
นี่ฝันต่อหวด แต่ที่มีตามเลขเก้านี่อันนี้คือจับออกจากเลขเก้านี่เด้อนี่เด้ออันนี้จับออกซื่อๆสิเป็นหลายคู่ว่าแม่นคือจับออกจากตัวนี้คันเฮาบ่อยาก
ค่ะ
ตัด2ตัวก็คือซื้อเอา594นี่
ครับ
แต่วงกลมไว้นี่
โอ้
จ้า
อันนี้เป็นตัดออก 9449
วงกลม ตัววงกลมมันตัววงกลมมันปูเน้นเนาะครับเนาะ
แม่นตัว
อืมเพราะว่าเลขตัวนั้นมันเป็นของสุดก่อนเนาะครับ
นี้ได้เป็น แม่นตัวนี้อันนี้คือจับออกให้นี่
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็งามเด้ปู
ตัวนี้เป็นเลขฝันนี่ฝันต่อหวดนี่
ครับฝันอืมครับผม
ฝันว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมียงนอกอยู่ไต้หวัน
อืมค่ะปู
อืมครับ
เคยไปนะ
ครับ
เคยไปเลยไปฝันเห็นแต่เป็นฆราวาส
แม่น
<laughs> ผู้ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน19 ปี 10 ปีบ่ดิ
จ้า
เป็นฆราวาสได้ไปพักอยู่วันเดียว ไปรับจ้างเพิ่นอยู่ไต้หวัน
บ่พอ
มื้อนี้คือหนูคือโชคดีแต่ได้มานั่งฟังเลขนำฟังหวยนำ
<laughs>
หนูมาแต่ไกลอยู่
เออ
ก็เลยมาฟัง
เอาปู่คือว่าฝันเห็นผู้พ่อ
อันเมื่อคืนนี่
ค่ะปู่
ครับ
ล่าสุด
เออ
ค่ะ
ฝันเห็นอีพ่อมาหา
เออ
ฝันเห็นอีพ่อมาหาเพิ่นบันศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่นแม่เมื่อคืนนี่แหม
ค่ะปู่
อืม
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
ครับ
เพิ่นย้านบ่ฮู้ว่า650นี่แหม
โอ้ครับ
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่นสิ
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
ครับเพิ่นศูนย์ให้เลยลูกไฟเพิ่นแห้งบ่ปู่
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่นเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนนี่เลย
เออของก็ฝันเมื่อคืนมาปู่เนาะ
อืม
ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ล่ะแต่เก่ากันฝันเห็นเพิ่นอายุเพิ่น65ปี
เออ
ผู้พ่อเพิ่นมรณภาพน่ะ
โอ
เพิ่น
เพิ่
้
ศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์
นตายหลายปีแล้วเด้
ครับ
เมื่อคืนเลยฝันเห็นเพิ่น
อืม
คันเพิ่นมาหายามใดมันก็เข้าอยู่เด้
เว้ยตัวใดปู่
แต่ว่างวดนั้นเอ้างวดนั้นก็ยังมาเข้าตัดเลนนั่น
คิดว่าเป็น
ไป650ก็มาตัดเลนเอาเด้60มันออก60เด้
ครับผมแต่ว่าอันนี้เพิ่นศูนย์มาอันบ่ครับ
เราต้องตัดเลนเอา เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
อ๋อ
ก็เลยว่าลูกไผ่เพิ่นเป็นต้องน้ำ4 ก็เลยว่าเอา6
ครับ
5 6มันต้องมี4นำเด้เพราะว่าเพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
เออครับ
40650
6 40นำบ่
กะทิ
6 6
ขั้นศูนย์มากกว่านี่ก็ศูนย์แล้วครับ
6 5 650มีแล้วเด้
เออ
คือ650นี่มีตัวนึงแล้วแม่นบ่
ครับ
แล้วตัวเพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่นสิตีวางในบัดนี้
กะทิว่า04บ่ปู่
0440 0550
ครับ 60
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่ไหมเพิ่นเครียดว่าลูกไผ่อันใส่เงินสุรุ่ยสุร่ายว่าซั่น
ครับ อ๋อ
ศูนย์ให้ลูกไผ่อย่างแห้งเมื่อคืนนี่เพิ่นจะบ่มาลักษณะหวดที่ลูกสาวถือเป็นแสนนั่น
ครับ ครับ
เพิ่นเทซ้ำกะละมังปลาลงสา
ครับผม
ปู่ก็เลยเทว่า
อืม
กะละมังนี่เป็นศูนย์ก็เลยตีว่า650งวดนั้นเข้าเต็มๆเลยลูกสาวได้เป็นแสนกว่าบอกเขา
ครับ อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่
ศูนย์
ศูนย์นี่มา100%ล่ะเพราะว่าเพิ่นศูนย์เมื่อคืนนี่
ศูนย์มาลอย 04เพิ่นแล้วปู่
04ก็เอาเขียนลงน้ำ04
ครับ 04เนาะ
04ก็650ก็มี05นำเด้บัดนี้
อืม04
เพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เพิ่น
ครับ650
คันนั้นก็เป็นคันเป็น3ตัวก็จะเป็น604บ่
604บ่ปู่
ก็ต้องอย่างสั่นตัว
เอา ครับเนาะ
คันเป็น3ตัว
604
คันเอา3ตัว
อืม
คันบ่สั่นก็ตัดเลนก็04 06ท่อนตัว
ครับอันตัวเก่าสิมาเนาะเพราะว่า
ไหวมาได้แต่3 ตัวยังออกได้
เพิ่นมาเนาะ ครับแม่นอีหกตัววันนี้ปู่หกตัววันนี้
เปิดก็บ่อยากมาเปิด
บางหัน
เออ
เอาเปลี่ยนเก่าเด้ทางหน้า
เอาหัวขึ้นซื่อๆทำบ่หัวขึ้นนี่มันเต็มหกตัวเลยนะ
นั่นละ แม่นเต็ม6ตัวเลย
อันนั้นมันมาหาตัวเต็มๆแล้วนะอืม
เอากดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำในเด้อ FC ก็เลย ที่เป็นกำลังใจที่นี่ล่ะปู่นี่เม็ดฝันปั๊บก็ได้เห็นปั๊บโลดนะ
ครับ อืม
อันนี้มื้อคืนนี่เนาะปู่สดๆร้อนๆเลยเนาะ
อันนี้เมื่อคืนเอาเขียนตัวนี้ลงน้ำเขียนลงนี้น้ำ
ค่ะปู่
เขียนห้องนี้ลงน้ำให้เพิ่นเห็นน้ำมาเทียบเพิ่นผู้
ค่ะ
รุ่นเพิ่นมา
ของผมนี่ดำชื่อเลย ยังไง FC ที่บ่ตาลายซะบ่
พอจะไว้บ่เอาปากกาเขียว
เออมันบ่ได้เอามาแม่ปูมันเริ่มอยู่พุ่นน่ะ
ที่
ครับ
มีกระดาษให้เพิ่นไหมบ่
มีอยู่ครับแต่ว่าเอาจั่งซี้ละบ่เป็นหยังดอกมันก็สิคือเก่าหั่นล่ะ
เออเออ
ยืมเพิ่นจะเข้า
เพิ่นบุญเขามีแล้วตัวนั้น
ปากกาเขียวมันมืดตึ๊บมาแล้วนี่
บุญเฮามีเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็สิหาพ้อคือเก่าล่ะปู่เพิ่นจั่งใดเพิ่นหาพ้อคือเก่าล่ะ
ติ
อืม
เอาแล้วแต่กัน ก็เห็นอยู่หรอกล่ะ
ครับ
วงบ่ปูฮะ
แต่ว่าฮะ
วงบ่คะปู
ว
อืม
วงบ่
งตัวใหม่บ่
บ่แล้ว
จักปู่สิวงตัวใดอีก
โอ้วงตัวนี่แล้วแต่เก่ามันก็เคยมา650นี่แล้วกันผู้พ่อมาหาก็เลยแต่ว่าเพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่นี่นะ
ครับ อืม
แต่ว่าเอาจังซี่รอวันที่
วันที่16
16ตอนเช้า
ครับ
จ้า
หาเทียเพิ่นมาเน้นให้ผู้ว่าเม็ดเดียว
โอ
อื
ต้องมีอีกคลิปนึง
้ ครับ
ค่ะค่ะปู
คือเคยปู่เคยให้น่ะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
เอาบ่ต้องวงเนาะ
จ้า บ่ต้องวงก็ได้
อืม
เอา
ค่ะปู
ต้องวง
พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
ครับอืม
จ้า
เอาพิจารณาเบิ่งก่อนกะว่ามื้อวันที่ ออกวันที่16เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
จ้าปู
วันที่16ตอนเช้ากันเพิ่นมานิมิตให้ปู่ว่านั่นเอ้าว่าหันเพิ่นมาให้เด้
เออ
นกตายตัวนึง
เออ
บัดนี้เอฟมินเพิ่นว่าเอ้านกตายมันก็มี6ตัวปู่ว่าซั่นปู่ก็เลยตีว่าจังซี่นกมันก็1
อืม ครับ
ตายมันก็ 0 เพิ่นว่านกมันก็มี6ตัวว่าซั่น
แม่นอีหลีแหละปู่ อืม
ไว้กันมันเอา6ใส่นี่เต็มๆทั้ง3 ตัวตรงๆเลยนะมื้อสุดท้ายนะ
เต็มๆเลยครับ ครับ
เพิ่นบ่ให้เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ว่านกตายตัวนึงว่าซั่น มื้อนั้น
ค่ะ
มื้อวันที่1อ่ะนะ
จ้าปู
ปู่ก็เลยมาจับออกเป็นอีหยัง01อีหยังล่ะ
ปูจับออกเป็น 10
จับออก 01อีหยังล่ะ
เอียงเนี่ยล่ะสามคู่
100นั่นเนาะ
ใช่ไหมคะปู
แต่ว่ามันก็บ่นั่นแต่มันก็บ่ตรงทออันตัวนี้นะ
อืม
มันบ่ตรงทออัน ตัวเฮาหันหัวนี่นะเนี่ย
ครับ
ค่ะปู
ตัวนี้ 109นี่เฮาหันหัวเป๊ะมันจะค่อยนั่นกับ
อืม
061นี่นะ
ครับ
มันจะเข้าเต็มเนาะ
ค่ะ ค่ะปู
อันนี้มันจะค่อยเข้าเต็ม
ออกคักๆบัดนี้มาแล้ว
เอาหลวงปู่เพิ่นสิมาตอนไหนค่ะ
<laughs>
เพิ่นมาอยู่นี่บ่คะหรือเฮาสิได้เข้าไปทางนั้น
แย่ทั้งสองน้ำสุผู้สุคนเด้อ FC ก็เลยให้โชคให้มันสุผู้สุคนเนาะเอาเห็นแล้วก็เลย
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่ง เอาเจริญพร
ค่ะ กราบ
ครับผม
โชคมีหมันสุ
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุสาธุครับ
ผู้สุคนเด้ อ จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคน
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
เจริญพร
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะสุดนี้เป็นตัวเลขเก่านะคะ ปูก็เลย ได้เอามาไว้ในงวดนี้พร้อมนะคะ แล้วก็มีตัวเลขที่จับออกจาก3ตัวนี้นะคะ ส่วน604 650 04นี่เป็นตัวเลขที่ปูเราฝันเห็น พอโยมพอของปูนะคะ ที่เราเสียชีวิตมาแต่ว่ามาเที่ยวนี้นะคะ โยมพอเล่าน่ะศูนย์ให้ลูกไผ่ว่าสั่นพี่น้องคะก็เลยเฮ็ดเป็นจับเป็นเลข3ตัวให้60404นะคะ ผู้พอเราเสียชีวิตตอนอายุ65ปีนะคะ เสียชีวิตเราก็คือ0นะคะ ก็เลยเป็น650พี่น้องคะแล้วก็สิมีเลขล่างค่ะ3430แล้วก็371เนี่ยเป็นตัวเลขที่ปูวงกลมให้แล้วก็มียอดกฐินพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรอันนี้สดๆร้อนๆนะคะฝันเมื่อคืนนี้นะคะสำหรับ604กับ650พี่น้องคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขา <laughs> ทั้งสีเว้าอีสานทั้งสีเว้าไทยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วกันอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆ ดัง ๆ จากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ